เจออีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่งอยู่โคนต้นไม้พุ้น แนมไป อยู่โคนเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ จะไปเอาตรงนี้ก่อน <laughs> ลุกขึ้นค่อยเห็นจ้ะ บางนี้เฮาเก็บเมื่อกี้เห็นปะ นี่ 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 นี่ค่ะ นี่ค่ะ งามเลย นี่จ้ะ อุ้ย เอาค่ะ เอา โอเค สวยๆ เฮาก็สิหายากแหน่จักหน่อย เพราะว่าสัตว์เพิ่นมาเคลียร์ใบไม้อะค่ะ นี่ค่ะ เห็นปะ แนมมาค่อยเห็น นี่ค่ะ ใหญ่เติบค่ะดอกนี้ อุ้ย นี่จ้า เอาเบิ่ง พวกเนี่ย จักโตอีหยังมันมาดูดอ่ะ เห็นบ่ มันหลุด มันแห้ง นี่โคนมัน จักโตอีหยังดูด ถมไว้ค่ะ เชื้อเห็ด นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกนี้ยังเล็กอยู่ค่ะ เนี่ย มันจะใหญ่ได้อีกค่ะ โคนมันแฮงใหญ่เลยค่ะ โคนเห็ดนี่จะใหญ่มาก เดี๋ยวเพิ่นจะใหญ่ได้อีกค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดไว้กัน อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อุ้ย สองดอกค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ อู้ ดอกนี้แหม หุ่นอีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ แต่นี่อีกดอกหนึ่ง นู่น อันนี้เล็ก อู้ พุ้นอีกดอกหนึ่ง ว้าย พุ้นอีกดอกหนึ่ง ว้าย เดี๋ยวๆๆ พุ้นอีกดอกหนึ่ง เฮ้ย อะไรเนี่ย นั่งลงค่อยเห็นพี่น้อง ว้าย เดี๋ยวมื้อแลง มื้ออื่นค่อยมาเก็บค่ะ เดี๋ยวจะปิดไว้ก่อน เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเด้อ นี่ดอกหนึ่งแม่นบ่ อันนี้ดอกหนึ่ง แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ใหญ่สิเอาค่ะ เดี๋ยววางกระเป๋าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาดอกนี้เนาะพี่น้อง ดอกนี้ใหญ่ค่ะ บ่ได้เอามีดดอกเด้อค่ะพี่น้อง กรรไกรก็เอามา เดี๋ยวเอากรรไกรก่อน แบบนี้เลยง่ายกว่า เดี๋ยวจ้ะ อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะบอกว่ามีดอกนี้ที่เอาไว้หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาปิดทีหลัง สอง ดอกใหญ่อยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันไม่เต็มที่ สาม ดอกเล็ก สี่ อุ้ย ดอกนี้ไหม สี่ ห้า หก พี่ หกค่ะ หกละ หกแล้ว อีกดอกหนึ่งอยู่พี่ อู้ เดี๋ยวยันเหยียบไหม หกละ เจ็ดค่ะ เจ็ดดอกสวยๆแล้วค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาละ แต่ว่าสามารถใหญ่ได้อีก แต่ว่าไม่เอาไว้ค่ะ เสี่ยง <laughs> มันเสี่ยงมาก อู้ พุ้นอีกดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกนี้ ดอกนี้ นี่ค่ะ นี่ อุ้ย นี่อีกดอก นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะ เยลโล่ค่ะ สีใหญ่ พี้ดอกใหญ่แฮง พี้ค่ะ ดอกใหญ่แฮง ป้าโต ถ้าบ่นั่งลงนี่ก็บ่เห็นเห็ดตัวนี่ ว้าย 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 นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย อีหยัง เดี๋ยวขอเก็บกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวขอเก็บดอกนี้กับดอกพุ้น เอากรรไกรก่อน ดอกหนึ่งดอกน้อยๆนะคะ โอ้ หลายดอกเลย นี่บ่เห็น ดึงเอาใบไม้ โดนเห็ดค่ะ เอาดอกนี้ก่อน เดี๋ยวเขาสิมาเห็นเฮาเก็บ <laughs> อันนี้ก็ทิ้งไว้ก่อน อันนู้น เดี๋ยวเบิ่งดอกนี้ก่อน อุ้ย ตรงนี้ออกหลายแฮงพี่น้อง ออกหลายดอกแฮง หมู่เดียว นี่ค่ะ นี่ดอกน้อยเพิ่นก็เอาไว้ โอ้ นั่นฮอยคนเก็บตัวน่ะ พี่น้องเห็นปะ มีฮอยคนเก็บค่ะนี่ เห็นปะ หาใบไม้เท่าใด สิจับแต่เห็ดแหม เออ คันหาใบไม้มาปิดเท่าใดก็เจอแต่เห็ด เก็บ เอา เจ้าของเก็บซั่นบ่ เอาละเด้อบัดนี้ เออ เก็บดอกนี้ แต่ว่าบ่เห็นดอกนี้ มาเห็นดอกนี้ทีหลัง โอ้ เก็บบ่นี่ เก็บโลด ดอกน้อยๆ ขาน้อย เอานี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เพิ่งเห็น เอา บัดนี้ เออ เนี่ย ปิดไว้ แล้วก็เอาดอกนี้ บ่ได้เอากรรไกรหรอกพี่น้อง แล้วก็เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่ๆ เพิ่นนะ อุ้ย อันนี้บ่ได้ตั้งใจเด้อค่ะ มือดึงใบไม้ เนี่ย ที่จริงมันต้องได้อย่างนี้ละค่ะ แบบนี้เลยอะพี่น้อง มันจะใหญ่ได้อีกไหม มันก็ได้อีกนะ ได้เท่านี้เลยแหละ แต่ว่าไม่เป็นไร เราเอาละ นี่ ตรงนี้เรามาดูซิว่าเราได้กี่ดอก อันนี้ก็สิเอาได้นี่ อุ้ย มันใหญ่ได้อีกอะ แต่บ่เอาไว้ดอก ข้อยย้านคนมาเอาก่อน <laughs> นี้เราจะเอาไว้นะจ๊ะ มีสองดอกแล้วค่ะ มีสองดอกแล้วค่ะนี่ เห็นปะ ดอกใหญ่กับดอกเล็ก เอาไว้ก่อน แค่นี้ค่ะ เห็ดที่ได้ เก็บไว้ก็หลายดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกดอก เจ็ดดอกแหละ พี่น้อง ทิ้งไว้นะ หกเจ็ดดอก อันนี้ที่ได้ค่ะ จักดอกนี่ อันนี้บ่ได้ตั้งใจเด้อค่ะนี่ มือไปโดน อันนี้ก็ที่จริงก็ไว้ได้อีกเด้ <laughs> ต้องขออภัยเด้อค่ะ ตื่นเต้นนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห เก้าดอกแล้วค่ะอยู่เนี่ย เก้า ตรงพุ้นอีกดิ 9 10 11 12 13 13 ดอกที่เก็บ เอาทิ้งไว้เป็น 10 จ้ะ ในฮ่มนี่นะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าจะเหลือบ่ บ่ได้ไปไสเด้อค่ะ <laughs> ยังอยู่บริเวณเก่าเลยค่ะ นี่ ดอกหนึ่งค่ะ เริ่มแห้งแล้วค่ะ นี่ กรรไกรเอาง่ายๆ เลยค่ะ เดี๋ยวอีกดอกหนึ่งอยู่พุ้นจ้ะ ดูค่ะ ดอกเล็ก นี่ อันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้เอาได้ อุ้ย พุ้นน่ะอีก อุ้ย สองดอกอีกเทื่อนึงค่ะ นี่ค่ะ เอาค่ะ นี่ แต่อันนี้ไม่เอาค่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยว อันนี้อ่ะ อันนี้เอาได้ อันนี้น่าจะเอาได้ เนี่ยค่ะ อุ๊ย มีคน รอยคนเก็บค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ค่ะ เขาก็ดึงขึ้นมาเด้ เห็นบ่ล่ะ เขาก็ดึงขึ้นมานะ ว้า อยู่ตรงนั้นสองดอก คนตอนนึกว่าแม่นดอกเดียวค่ะ นี่ค่ะ ปิดรอยค่ะ เห็นบ่ <laughs> นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ อยู่ค่ะ คือดอกมันถี่ๆ ค่ะ ดอกน้อยๆ อยู่ตรงเนี้ยมันถี่อยู่ เอาไว้ก่อน ที่จริงมันใหญ่นะ แต่ว่ามันสามารถใหญ่ได้อีกนะ ว่าแต่อันเก่าๆ อยู่นี่แหละ รำคาญเด้นี่ เพิ่นสิว่าติเนาะ อุ้ยแต่อีกดอกหนึ่งอยู่ข้างหน้า <laughs> มันก็แปลกดีเด้ เวลาเฮาหาเห็ดอันนี้ เฮานั่งลงแล้วเฮาเงยขึ้นไปอีก เฮาก็จะเห็นอีกแล้วค่ะ อุ้ย สองดอกพุ้น อุ้ย เห็นบ่ล่ะ นี่เด้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ว้าย เนี่ย มันยังเล็กอยู่ค่ะ แต่อันเนี้ยเอา แต่เอาไว้ได้ดินี่ แต่บ่เอาไว้ อันนี้ไว้ <laughs> เอาไว้หนึ่ง เก็บหนึ่งค่ะ เนาะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ กรรไกรเราอยู่ไหน จัดการ อู้ย ข้างทางเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอ้ โอ้ น้องเบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง ข้างทางเลยจ้ะ ว้าย ไม่มีใครเห็นนะ อุ้ย เห็นสองดอกค่ะตรงนี้ ถม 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 อุ้ย ดีนะเนี่ย ที่จริงจะกลับบ้านแล้วจ้ะ คลิปก่อนๆน่ะนะ มันเมื่อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็เลยว่าจะกลับบ้าน เพราะว่าสิมามื้ออื่น บัดนี้เห็นคนเขามา ย้านว่าเขาแบบมา ย่างมาหานะคะ เลยมาใหม่ มาอีก <laughs> อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ว้าย นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง อู้ นี่ค่ะ นี่ดอกใหญ่เลยค่ะ ดอกใหญ่เลยเนี่ย นั่งลงเด้อค่ะ เห็ดอันนี้นั่งลง ถ้าเฮาเห็นดอกหนึ่งแล้วเฮานั่งลง เฮาแนมหา ค่อยจะเห็น ได้สามดอกเลยค่ะตรงนี้ แบบนี้ตั้งใจนะ ค่ะพี่น้อง เจอลูกเพิ่น ลูกน้อยน้อย เดี๋ยวต้องหาอะไรปิดก่อน <laughs> เคล็ดลับของเรานะคะ เห็นแล้วก็ต้องปิดจ้ะ บ่ซั้นบ่ได้กิน ปิดไว้ เห็นบ่ล่ะ ลืมให้เบิ่ง น้อยแฮงอะนะ โอเค อุ้ย นั่งทับเห็ดแล้วบ่ <laughs> ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ แนมมาว่าแม่นบ่แม่น ตอนแรกก็เห็นแล้ว แต่ว่านึกว่าบ่แม่นค่ะ เห็นมันเป็นแบบเนี้ย หญ้าปิดดันๆ ขึ้น ที่ได้แม่นอีหลี ปีนี้โชคดีว่ะ โชคดีค่ะพี่น้อง เฮาได้มาหาก่อนหมู่ บ่ได้ก่อนดอก เขาก็มาหลายอยู่ แต่ว่าเฮามาถูกจังหวะ <laughs> เขาก็เจอ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยค่ะ มีคนหาไปคือกันเหรอคะ เขาก็ได้ไปคือกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เพิ่นน้อยแฮงค่ะ น้อยแฮงก็ต้องเอาไว้ เก็บไปก็บ่พออิ่ม อุ๊ย อะไรมันหมุน อีหยังหมุน ยุบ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 อยู่นั่น นั่นน่ะ ตรงกอไม้อะค่ะ ตอไม้อะ อะไรดุดๆ เห็นบ่ ตัวอีหยังอยู่ใต้ไม้ด้วยเนี่ย ค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกน้อยน้อย ดอกเล็กมากมากนะ ตอนนั้นเพิ่นก็เห็น นั่นน่ะ กำลังขึ้นนะจ๊ะ เพิ่นกำลังขึ้นเนาะ เจออีกแล้วค่ะ ดอกน้อย เดี๋ยวดูสิ ว่ามันจะใหญ่ ใหญ่ได้อีกค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหาแนวปิดก่อน อุ้ย อีกดอกหนึ่งข้างหลัง อ้าว มันก็จะเป็นจังซี่แหละค่ะ ถ้าเราเห็นดอกหนึ่งแล้ว เราก็แนมไปข้างๆ เราก็จะเห็นอีก <laughs> เป็นประมาณนี้แหละค่ะ เห็ดอันนี้ นี่บ่ค่อยสมบูรณ์นะ นี่ โดนกินแล้ว บ่เป็นหยัง เอาไว้นี่แหละ ว่าจั่งใดก็บ่สมบูรณ์ดอก บ่งาม เอาไปก็ส่ำนั้น เอาปิดไว้ก่อน เพิ่นก็สามารถใหญ่อีกจักหน่อยหนึ่งได้อยู่ มาเบิ่งต้นที่เฮาเก็บไว้ค่ะ แต่พุ้น 4-5 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี้แหละ เก็บแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ เก็บแล้วล่ะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ ที่จริงมันใหญ่ได้อีกว่ะ เดี๋ยวสิปิดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ จิรอให้มันใหญ่ๆ ดอกหนึ่งก็อยู่ข้างหลังนี่ เล็กๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเก็บไว้เหมือนกัน แต่พี่น้องเนี่ย ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ นะคะ ได้สี่ดอกเนาะ เราทิ้งไว้อีกประมาณหกเจ็ดดอกค่ะ นี่คือเห็ดที่ได้นะคะ วันนี้นะคะ กลับบ้านกัน ค่ะ เพื่อนๆ ถึงบ้านแล้วนะคะ มาดูกันว่าเห็ดเราจะได้เยอะขนาดไหน โม ไม่เสียงดังนะลูก นี่ค่ะ เห็ดเราได้เต็มตะกร้าน้อยเราเลย ถือว่าเยอะเด้อพี่น้องเนี่ย ถือว่าเยอะเด้อค่ะนี่ มอเรลนะคะ เนี่ย ดูความห่าง ความห่างอันนี้น่ะ ใหญ่เต็มที่แฮงแล้วเนี่ย ดอกเนี่ย ดูความห่างของดอกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ยังถี่อยู่ ไปได้อีกเด้อนี่พี่น้อง เนี่ย ดอกเพิ่นเนี่ยใหญ่ไปได้อีกค่ะนี่ เพิ่นยังดอก แต่ดอกเห็ดแต่ละดอกมันบ่คือกันเด้อค่ะ ความสมบูรณ์บ่เท่ากันเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ถือว่าสุดๆ แล้วค่ะ ได้เยอะมาก ถือว่าเริ่มต้นดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ของปีที่แล้วบ่รู้ ยังบ่รู้หม่องมันจ้ะ ปีนี้รู้หม่องแล้วก็เลยฟ้าวไป ก็เลยได้จ้ะ ไปก่อนเขานะพี่น้อง